ตะวันค่ำลง มือจกธงแล้วย่างเลาะบ้านคอยมันคนขี้คร้านย่างเลาะบ้านเอาแต่ไผสิเห็น ทำไร่ไถนาเศร้าลดลาอายดำบ่เป็น ไคแน่เอาแต่นอนเว้นเฮ็ดเวียกบ่เป็นบ่ต้องถามหา
ส่วนอ้ายได้เป็นเด็กน้อยนะ อายุ11 ปีพ่อแม่ไม่ได้อยู่นำเด้ พ่อแม่มันไปอยู่หม่องเฮ็ดงานเพิ่น เพิ่นไปหาเฮ็ดงานเนาะ ฝากไปอยู่นำแม่ใหญ่ แล้วก็นอนเฮียนแต่ของนั่นแหละถ้าแม่ใหญ่ก็มาดูมาเบิ่ง ให้มาเสาของเดียว ถ้าแม่ส่งเงินมาให้บ่ทันเนี่ย เงินหมด สมัยตะกี้มันก็บ่ง่ายเนาะการสื่อสารเนาะ เราก็จะโทรบอกกัน คนกับคนในกลุ่มเดียวกันขายของมานี่แม่นบ่ล่ะ ถ้าแม่นร้านมาเอาเนื้อกินเขามีเงินไก่เขาเส้นมาก่อนเด้อ ก็ไปเอามาตามึกแข็งแต่ไก่มาปิ้ง
ก็จังซั่นละ
เนี่ย ยามนั้นมาเรายังมาเคลียร์ให้บัดนี้ครับเนี่ยเพิ่นก็จดไว้
แบบนั้นคือกันคือกัน
คือกันบ่ เอออันนี้จังซี่อันนี้ชีวิตจริงเลยพี่น้อง บ่เผ็ดนะทำไมได้เกี่ย
เฒ่าก็ไปติดเอาเส้นเอาเขามามาข่อย
อืมแม่
คืออีแม่ละเว้าหั่นแหละ
อันนี้บอกพี่น้องฟังของแท้เด้อ
ติดเข่ากินเส้นเข่ากินพี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากของเฮา เฮ็ด ทางแมงวันนำพี่น้องขอโทษหลายๆ
เอา มากินนี่ไลฟ์ก่อนสวัสดีครับ